ขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ปั่นงานนะสิพี่ หนูไปรับงานวาดภาพประกอบนิตยสารมา ต้องส่งเขา9 โมงเช้าด้วย
อย่างนี้ก็ไม่ได้นอนเลยอะดิ
นอน ไม่น่าเผลองีบเลยอ่ะ นี่ก็ต้องรีบส่งเขาก่อน9 โมงด้วย
แต่นี่มัน10 โมงแล้วนะ
เฮ้ย10 โมงเหรอ นาฬิกาพี่เดินเร็วไปหรือเปล่า ถ้า10 โมงจริงเนี่ย เขาก็ต้องโทรมาตามขวัญแล้วดิ พี่พูดรับให้ขวัญหน่อยดิ บอกปัดอะไรไปก่อนก็ได้ แล้ว
โอเค ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it's not possible to reach number you dial at this moment. เขาวางไปแล้ว
เยี่ยม เฮ้ย โทรมาอีกแล้วพี่ภู พี่ภูช่วยขวัญหน่อยนะ
จะเอาไงเรา
ก็ บอกปัดอะไรไปก็ได้ ให้เขาไม่โทรมาอีกอ่ะ น่าเรา
สวัสดีครับมะขามหย่องโภชนานะครับไม่ทราบว่าจะรับเมนูอะไรเพิ่มดีครับ วางไปแล้ว
หวังว่าจะไม่โทรมาอีกแล้วนะ เฮ้ย โทรมาอีกแล้วพี่ภู ช่วยขวัญอีกรอบนะ
พี่ว่าขวัญรับเองเหอะ
ขวัญเหรอ สวัสดีค่ะ คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ ฟังไปแล้วอะ โอ๊ย
แล้วไงแล้วขวัญจะไม่รับสายเขาแบบนี้เหรอ
ขวัญขออีกแป๊บนึงอะให้ขวัญทำงานให้เสร็จก่อน
กลัวจะฝ่าฟัน ไม่มีวัน จะถึงเส้นชัย ไกล อย่าไปท้อ ถ้านั่งรอ ก็เท่านั้น ออกเดินทางก้าวหนึ่งด้วยลำแข้งของเราเอง เกรงอะไรใครจะมอง จะหาว่าเราบ้าก้าวที่สองไม่ต้องห่วง อีกเดี๋ยวก็ตามมาก้าวที่สามสี่ห้าต่อกันมาจนถึงปลายทาง
พี่วันครับ รับครีมรกแกะไปใช้สักกระปุกไหมครับ นี่นะครับนี่ครับ
ฟรี
500
คืน
แต่ว่าถ้าพี่วันซื้อเยอะเนี่ยผมลดให้ 50% เลยนะครับแค่พี่วันซื้อทีละ10
ขวด
โหล
ซื้อเอาไปทานหรือซื้อไปอาบคะ
10 โหลนี่ผมว่ายังไม่น่าจะพออ่านนะครับถ้าพี่วันจะเอาไปอ่านจริงๆเนี่ยผมว่านะต้อง3 ลังเป็นอย่างต่ำครับ
ประชดค่ะไม่ได้เอาไปอาบจริงๆ
ผมก็พูดจริง
แล้ว คุณโชคไปเอาครีมรกแกะนี่มาจากไหนเยอะแยะคะเนี่ย
อ๋อ เอาไปดูก่อนนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับพอดีร้านที่ติดต่อว่าจะรับครีมของผมไปขายนะครับเขายกเลิกกิจการไปตอนนี้นะครับครีมนี่ก็นอนกองอยู่ที่บ้านผมเป็น10 ลังเลยครับ
งานยังไม่เสร็จเลยพี่วัน
ค่ะ
รับให้หน่อยสิคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋ออยู่ค่ะ เขาจะพูดกับน้องขวัญค่ะ
อ้าวพี่วัน
ก็พี่วันไม่รู้จะพูดอะไรนี่คะ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะพอดีเมื่อเช้าโทรศัพท์มันรวนนะคะไปติดเครื่องอื่นเต็มไปหมดเลยค่ะ อ๋อค่ะอุ้ยบางคนนี่ก็ไปติดมิจฉาชีพนะคะ อ๋อ โดนเหมือนกันเหรอคะ อ๋อค่ะ เข้าเรื่องงานกันดีกว่านะคะอ๋อเสร็จแล้วค่ะอุ้ยเสร็จหมดแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยดีค่ะ แต่ว่าพอดีแฟลชไดรฟ์มัน คือ
นี่
มัน
แกะกิน
อ๋อแกะมันกินไปอะค่ะ อ๋อพอดีข้างบ้านเขาเลี้ยงแกะอะค่ะแล้วแกะมันก็เลยเผลอมากินไป ตอนนี้กำลังให้หมอล้างท้องอยู่ค่ะ ค่ะ5 โมงเย็นค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเขาจะเชื่อว่าแกะกินไปจริงๆอะค่ะ
เขาไม่เชื่อค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่า5 โมงเย็นงานต้องเสร็จ
ตรงห้องรับแขกเนี่ย ผมว่าย้ายพรมถึงจะสวยนะ
ย้ายไปตรงไหนอะซ้ายขวา
ย้ายทิ้งเลย ดู low class มาก แล้วใครใส่มาเนี่ย
เจ้าของบ้าน
งั้นไว้ที่เดิมด่วนเลย รอ render งานเตรียมส่งเลยนะ กาแฟครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ คุณชาลีรู้ได้ไงครับว่าผมกำลังอยากกินกาแฟพอดี <laughs> ครับ
แย่ละ render ไม่ผ่าน ฮาร์ดดิสก์มาเต็มอะไรตอนนี้เนี่ย งั้นเดี๋ยวพับผ้าออกไปซื้อ
ออกไปซื้อจะทันเหรอ กว่าจะกลับมาอีก และกว่าจะรอ render งานใหม่อีก
งั้น เดี๋ยวผมเอามาให้ยืมเอาไหมครับ
ไม่ดีกว่าค่ะคุณชาลีรบกวนคุณชาลีเกินไปละ
เอามาเลยเอามาเลย
ป๊อป ไม่มีมารยาท
คุณชาลีครับ ผมขอยืมฮาร์ดดิสก์จะได้ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าเกรงใจคุณชาลีเขาหน่อยจะไปยืมของเขาได้ยังไง
โอ้ยคุณพับผ้าไม่ต้องเกรงใจเลยครับ เรื่องแค่นี้เอง งั้นเดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับ
ให้ไวเลยให้ไวเลย ให้ไวเลยครับ
นี่คุณภูผมยืมไอ้นี่ไปให้คุณพับผ้าหน่อยได้ไหมครับ
ข้างนอกก็มีไม่ใช่เหรอครับ
ของคุณพับผ้ามันเต็มแล้ว
เต็มเหรอ
คุณพับผ้าเขาจะรีบใช้งานตกลงคุณให้ผมยืมไหมเนี่ย
ก็ได้ครับ ท่านนั่งเสร็จแล้วก็มาคืนที่ด้วยแล้วกัน
นั่งอะไร พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่ได้แล้วโว้ยได้แล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งงานให้ลงพิมพ์ตอนนี้เลยครับ ไหนบอกยืมเก้าอี้ ก็ยังอยู่ครบนี่ ฮาร์ดดิสก์
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ดูเวลาแล้วเราน่าจะทันประชุมบ่าย 3นะ
บ่าย 3เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าพับผ้าไม่ได้จองห้องประชุมเอาไว้อะ งานนี้มันสำคัญมากเลยนะ
จอง เราจองแล้ว
แล้วตกใจอะไร
ตกใจอะไร ตกฮาร์ดดิสก์โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้จองห้องประชุมใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะสิ
อยากให้ผมจองให้ไหม ชมผมว่าหล่อสักคำสิ
เดี๋ยวฉันเดินไปจองกับน้องขวัญเองก็ได้
โอ้เดี๋ยวครับคุณว่า <laughs> งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปจองให้เลยนะครับ
งั้นเราขนของเข้าไปรอในห้องประชุมก่อนเลยไหม
ไม่ได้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  มีคนใช้อยู่ เราคิวต่อไปไม่ต้องรีบนะปั๊บนะ
จะทำยังไงดีเนี่ย งานยังไม่เสร็จเลย จะบ่ายโมงแล้วด้วย
วาดอะไรอยู่เหรอคะ
ก็วาดภาพประกอบสิทธิประกันสังคมอะค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
เจ็บป่วยเนี่ยก็เบิกได้นะคะ
ถ้าพี่วันเจ็บป่วยนะคะ พี่วันจะไปเบิกทันทีเลยค่ะ
แถมคลอดบุตรเนี่ยก็เบิกได้ค่ะ
ถ้าพี่วันท้องอีกนะคะ พี่วันจะไปเบิกทันทีเลยค่ะ
พิการเนี่ยก็ยังเบิกได้นะคะ
ถ้าพี่วันพิการนะคะ พี่วันจะเบิกทันทีเลยค่ะ
แถมตายเนี่ยก็ยังเบิกได้ค่ะ
ถ้าพี่วันตายปุ๊บนะคะ จะไปเบิกปั๊บเลยค่ะ เอ้ย ตายแล้วจะไปเบิกยังไงล่ะคะ
ก็เอาไว้ให้ลูกหลานไงคะ แถมยังมีกรณีพิเศษสงเคราะห์บุตรชราภาพ แล้วก็ว่างงานนะคะ พี่วันอยากจะลองกรณีนั้นดูไหมคะ
ก็น่าลองนะคะ บ้า ใครจะไปอยากตกงาน
เขาก็มีไว้เผื่อฉุกเฉินค่ะ
เสีย 5% ของเงินเดือน ได้สิทธิ์กลับมาตั้ง7เสีย 5 ได้กลับมา 7
โอ้ยพี่วันนี่ไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย มาเรื่อยๆเลยค่ะ ไอเดียกำลังออกเลย เสีย5ได้7
ผู้หาอะไรอยู่คะ
หาฮาร์ดดิสก์นะครับ วางไว้อยู่ที่ห้องไม่รู้ใครเอาไป
ลักษณะมันเป็น ยังไงอะคะ
คือ มันลักษณะประมาณอย่างเงี้ยครับ สีน้ำเงิน
สีประมาณนี้ปะคะ
อ๋อใช่เลยครับ แต่ว่าของผมมันมีรูปยีราฟติดอยู่ด้วยอะครับ
เอ๊ะแบบนี้หรือเปล่าครับ
เฮ้ยแบบนี้เลยแหละครับ ถ้ายังไงเจอก็ฝากบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้นี่ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงล่ะครับ
นั่นสิครับ ผมก็สงสัยอยู่
ขวัญคุณพับผ้าจะจองห้องประชุมตอนบ่าย 3ไปเตรียมห้องให้พี่ด้วยนะ
บ่าย 3ห้องไม่ว่าง ว่างอีกทีก็4 โมงเลย
ห้องอื่นนะ
ที่นี่มีห้องเดียว นี่พี่เป็นเจ้าของที่นี่จริงๆปะเนี่ย
ถ้าเลื่อนเวลาประชุมออกไปเป็นสักบ่าย 4 โมงนี่จะเป็นไรไหมครับ
พับผ้าจองแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ผมแค่จะถามเผื่อไว้เฉยๆนะครับเผื่อว่ากลุ่มที่เขาประชุมอยู่ก่อนเนี่ยเขาจะประชุมกันเลทนะครับ
ไม่ได้นะคะ ลูกค้ากลุ่มเนี้ยเคร่งเรื่องเวลามาก ถ้าเลื่อนเวลาออกไปต้องโดนด่าแน่ๆเลยค่ะ
ขวัญ เราสามารถเร่งให้กลุ่มที่เขาประชุมอยู่เนี่ยออกมาก่อนได้ไหม
และถ้าพี่เข้าห้องน้ำอยู่ แล้วขวัญไปเร่งให้พี่ออกมาเนี่ย พี่จะโกรธขวัญไหมล่ะ งั้นเอาอย่างนี้ ให้เขามาประชุมที่ร้านกาแฟได้ไหม
พี่ว่ามันแปลกๆนะ ถ้าเปลี่ยนมาประชุมกันที่ร้านกาแฟแทนจะได้ไหมครับ
ห้องไม่ว่างเหรอคะ
ผมแค่จะมาถามเผื่อนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศกันหรือเปล่าเผื่อว่าหิวขนมเนี่ยจะได้สั่งทานกันได้เลย
ตกลงห้องประชุมว่างหรือเปล่าครับ พับผ้าลืมจองใช่ไหม
ว่างอยู่แล้วครับคุณป๊อปคือผมแค่จะนำมาบอกว่าอยากจะใช้ห้องประชุมตอนนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ
โครงสร้างของแอป ก็จะมีอย่างที่ได้บอกไว้นะครับ ต่อไปก็ดูตามเอกสารได้เลย ไม่เข้าใจอะไรก็บอก อะไร
ขอโทษนะครับ
ไม่เคยดับนะ
พอดีว่าเหมือนไฟเนี่ยจะมีปัญหานะครับเปิดไม่ติดเลย ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเชิญทุกคนเนี่ยไปประชุมข้างนอกกันก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเรียกช่างมาดูไฟให้ครับ
ช่วยไม่ได้ ถ้างั้นพวกเราไปประชุมข้างนอกดีกว่า
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับ
ได้ยินข้างนอกบอกว่าไฟเสียเหรอครับ
ไม่เสียครับคุณป๊อปนี่คุณป๊อปดูสิครับนี่ติดทุกดวงเลยครับไม่มีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวเชิญคุณป๊อปกับคุณพับผ้าเนี่ยเชิญใช้ห้องประชุมเนี่ยได้ตามสบายเลยนะครับ
พี่ชาลี ถ้าพี่ภูกลับมาเมื่อไหร่นะพี่ชาลีตายแน่
พี่ไม่กลัวคุณภูหรอกพี่ก็มีหุ้นที่นี่เหมือนกัน
มันก็ใช่ พี่ชาลีจะไปกลัวพี่ภูทำไมพี่ชาลีไม่ทำอะไรผิดซะหน่อย
แต่ว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณภูนะ
เรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เรื่องที่ผมเนี่ยใช้แผนเอาคนกลุ่มนี้ออกจากห้องประชุมนะสิครับ เฮ้ย คุณโชคคุณมานั่งตรงนี้ได้ไงเนี่ย
แล้วจะให้ผมไปนั่งไหนนะครับก็คนกลุ่มนั้นอ่ะของคุณชาลีอ่ะมันนั่งที่ตรงเนี้ยแล้วก็รบกวนการทำงานของผมอ่ะ
ขวัญจะโทรบอกพี่ภู
น้องขวัญ เนี่ยค่ะรูปภาพ ค่ะเว้ยคือ พี่วานอะเผลอหลับไปอะค่ะแล้วก็มือไปปัดแก้วกาแฟโหก็ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
เฮ้ย
ถ้าขวัญช่วยพี่ปิดบังเรื่องนี้กับคุณภูนะพี่เนี่ยก็จะช่วยเรื่องงานของขวัญด้วย
เราจะร่วมมือกัน
แล้วทำไมผมต้องร่วมมือด้วยล่ะครับ
คุณเนี่ยกำลังหาคนช่วยขายครีมให้อยู่ใช่ไหมครับผมเนี่ยมีเพื่อนที่รู้จักอยู่เขาเป็นญาติของอาของน้องชายของเพื่อนแพร่ของน้องของลุงผมนะครับเขาเปิดร้านอยู่ที่สยาม
ใครนะครับ
เอาเป็นว่าผมเนี่ยสามารถเอาครีมของคุณโชคเนี่ยไปปล่อยขายที่สยามได้ก็แล้วกัน แต่คุณโชคเนี่ยต้องช่วยผมปิดบังเรื่องนี้กับคุณภูก่อน
ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็มาช่วยกันแก้ไขดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องที่ผมเอาห้องประชุมให้คุณพับผ้าไงครับ เฮ้ย
คุณยกห้องประชุมอะไรให้พับผ้า
ก็ผมก็ให้คุณพับผ้าเนี่ยใช้ห้องประชุมต่อจากกลุ่มแรกที่ใช้ห้องประชุมเสร็จไงครับ
แต่ดูเหมือนกลุ่มนี้เขายังประชุมกันไม่เสร็จนะครับ
ผมปิดการประชุมแต่เพียงเท่านี้ แยกย้ายได้ครับ
เสร็จแล้วครับเขาแค่ออกมาสรุปงานกันนิดหน่อย
ที่นี่ดูน่านั่งทำงานดีนะครับอุปกรณ์ก็ครบครัน
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณชาลีคะพับผ้าใช้ห้องประชุมเสร็จแล้วนะคะ เคลียร์ได้เลยค่ะ
ครับ
พับผ้าจองห้องประชุมวันนี้ด้วยเหรอครับ
ก็บอกแล้วไง ผมเนี่ยก็ให้คุณพับผ้าเนี่ยใช้ห้องประชุมต่อจากกลุ่มเมื่อกี้
คุณภูครับ
ครับผม
ผมลืมบอกไปว่าให้ช่วยเรียกช่างไฟมาดูไฟที่ห้องประชุมหน่อยนะครับ จู่ๆไฟก็ดับระหว่างประชุม ผมเลยต้องมานั่งประชุมที่ตรงนี้ครับ
ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าไฟในห้องประชุมดับแล้วพับผ้าเข้าไปนั่งทำงานได้ไง
ก็ไม่ได้ดับไง คือเขาเข้าใจผิดนะคือไฟปกติดี
คุณภูถามคนคนนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม
เขาเป็นคนดูไฟที่ห้องประชุมให้ผมเองนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
คุณชาลี
โอ้เดี๋ยว
นายทำอะไรของนายเนี่ย ทำไมไปแกล้งลูกค้าแบบนั้น
ไม่ได้แกล้ง ผมก็แค่แบ่งเวลาห้องประชุมให้คุณพับผ้าเขานิดหน่อยเองนะ
ขวัญบอกพี่ชาลีเขาแล้วนะคะ แต่พี่ชาลีเขาไม่ฟัง
อยากจะให้พี่ช่วยวาดรูปให้อยู่ไหม
แต่มันก็ไม่มีใครเสียหายนะพี่ภู
ก็ถ้าลูกค้ารู้โดนด่าไปหมดแล้ว แล้วทำไมเราไม่ห้าม
ก็ ขวัญบอกพี่ชาลีไปแล้วว่าห้องไม่ว่าง
งานใกล้จะส่งแล้วนะ
โอ้แต่ขวัญก็เห็นใจคุณพับผ้าเขาว่าเขาคงจำเป็นจริงๆนะ
นายกำลังเอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานมาปนกัน
คุณก็เหมือนกันละนะ
เหมือนตรงไหน ฉันไม่เคยเอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกันหรอกนะ
เนี่ยก็ตั้งแต่คุณพับผ้ามานะ เนี่ย นิตยสารแต่งบ้านเนี่ย คุณก็ซื้อเข้าบริษัท ซึ่งมีคุณพับผ้าอ่านอยู่คนเดียว
อ้าว
ก็ฉันจะแต่งห้องใหม่อ่ะ
นี่แล้วก็นี่ด้วยนี่กาแฟจากบราซิลพอคุณพับผ้านะบอกว่าอยากกินนะคุณก็ไปซื้อมาเลยถุงละตั้ง500 บาทมีคุณพับผ้าเนี่ยกินอยู่คนเดียว
อ้าว
ก็เผื่อลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนรสชาติ
แล้วก็นี่ด้วย
อ้าว
ยังไม่ได้พูดครับ
แล้วทีนายอ่ะชอบ
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าสองคนเนี่ยเอาเรื่องส่วนตัวมาพัวพันกันหมดเลยเหรอ
ก็นิดๆหน่อยๆนะ
ไม่ได้นะคะ ขวัญโกรธมาก บริษัทมันจะไม่รอดก็เพราะว่าทำงานกันแบบนี้แหละ เอาเรื่องส่วนตัวเป็นที่ตั้ง ไม่คำนึงถึงคนอื่น ขัดแข้งขัดขา หาเรื่องใส่กัน แถมยังใส่เสื้อคนละสีอีก
ที่น้องขวัญพูดมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับประเทศใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะพี่วัน แต่หมายถึงบริษัทล้วนๆเลยค่ะ
พี่วันก็แค่อยากจะแน่ใจอะค่ะว่าจะได้ไม่ต้องไปปรับทัศนคติกับใคร
เอาแต่ขวัญใจเย็นๆก่อน
ไม่ค่ะ ขวัญไม่ยกโทษให้ นอกจากสองคนจะช่วยขวัญทำงานก่อน เร็วๆมาช่วยขวัญวาดรูปเร็ว นั่งสิ
อุ้ย
ไม่ทันแล้วค่ะ ต้องส่งวันนี้แล้วนะ
ไว้
เดี๋ยวพี่ภูเร็วๆๆ
ออกเดินทางก้าวหนึ่งด้วยลำแข้งของเราเอง เกรงอะไรใครจะมอง จะหาว่าเราบ้าก้าวที่สองไม่ต้องห่วง อีกเดี๋ยวก็ตามมาก้าวที่สามสี่ห้าต่อกันมาจนถึงปลายทาง
เรื่องวันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คราวหน้าได้ประชุมเต็มเวลาไม่มีไฟดับแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
เรื่องวันนี้ ผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะที่ทำให้มันวุ่นวายอ่ะ
ฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่สั่งกาแฟแพงๆมา
ช่างเถอะ ยังไงกาแฟน่ะผมก็เป็นคนชงให้คุณพับผ้าเขากินอยู่ดี
แต่ความจริงแล้วเนี่ยตอนที่พับผ้าบ่นว่าอยากกินคุกกี้ ฉันก็ซื้ออันนี้มาให้เหมือนกัน
อันนั้นอ่ะ ผมก็ให้คุณพับผ้าเขาหมดแล้วเหมือนกัน ดีจริงๆ ทำคะแนนโดยที่ไม่ต้องลงทุน
ออกเดินทางก้าวหนึ่งด้วยลำแข้งของเราเองเกรงอะไรใครจะมอง จะหาว่าเราบ้าก้าวที่สองไม่ต้องห่วง อีกเดี๋ยวก็ตามมาก้าวที่สามสี่ห้าต่อกันมาจนถึงปลายทาง